นมเบิงขอแค่แนมเบิงเท่านั้น อย่าพึ่งถือโทษโกรธกัน บ่ได้เอาไปนอนน้ำเพียงกินข้าวแซ่บนอนหลับดีสุขีเศร้าคำนอกเหนือจากนั้นย่านเป็นกรรมเป็นบาปเป็นเวร <laughs> มาเด้อพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อมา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 กินสมน้ำกันสมมักม่วงจ้าแจ่วกระสมีสองเนาะอันจะเป็นแจ่วน้ำอันนี้จะเป็นแจ่วเกลือเด้อพี่น้อง <laughs> มามามากินน้ำกันบ่หลายยายห่างกินก่อน อืมนี่เบิ้ง สุดยอด อืมแล้วมีแหละน้องอองมัก ครับส้มอยู่แขวงใดบ้านใดมินมาบอกนี่เด้อเจ้าเกลือยั่วๆนี่นะทุกคนมาเด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ มินมาแน่ให้กำลังใจกันแน่เนาะช่วงนี้กระเพจกระจักเป็นหยังทุกคนบ่ค่อยคืนฟีซ้ำ อืม ใช่ป่ะ เจ้าเกลือ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านอยาก อันนี้บ่ได้อยู่บ้านเด้อมีหลายคนถามมาว่า น้องอ้อง เมื่อบ้านละบ่บ่เนาะอันนี้คือบ้านตันเปรี้ยวก็คือบ้านพ่อบอยเนาะเฮามายามเมตุจอย อยากให้น้องอ้องเฮ็ดคลิปหยังก็บอกมาได้ทุกคนน้องอ้องจะได้เฮ็ดถือใจท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ โอ้ยตอนมาแดกมัน อืม จัดชุด เผ็ดๆนัวๆ เอาทุกคนทำเนี่ยเด้อเอามาฝากมาตอนเนาะ มินมาแน่ ทับส้มอยู่ตอนไหนตอนนี้ก็แรงๆสะเบิ่งเพิ่นก็เอางัวเอาควายเขาคอกเขาแรงเนาะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านตอนยังน้อยไปหาไล่งัวไล่ควายพุ่นแหล้วน้องอ่องก็ได้ <laughs> มีโชคแน่นอนทุกคนนี่กล้องปีใหม่เนาะสองพันยี่สิบห้าเนาะทุกคนใครซื้อไปเด้อนี่เปิดออกมาเจอสบู่สามก้อนเนาะเอาไปขูดไปแกะน้ำกันเนาะใครขูดออกมาเจอรถจักรเอารถจักรไปเจอไอโฟนเอาไอโฟนไปเจอคำเอาคำไปเด้อใครอยากได้มินิเด้อสามก้อนส่งฟรีจ้า